ที่ดีของอัลลอฮ์ เราได้หมั่นเพียรปฏิบัติคุณงามความดีสะสมเอาไว้ อย่างมากมายบนหน้าโลกดุนยานี้ นั่นคือผลกำไรอย่างยิ่งในตัวของเรา ถ้าหากว่าวันนี้เราเป็นบ่าวที่ ปล่อยปละละเลย ไม่เอารู้เอาชี้ในเรื่องราวของศาสนา ไม่ปฏิบัติต่อคำสั่งสอนที่อิสลามได้กำหนดเอาไว้ เราก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ขาดทุนในวันอาคิเราะห์นู้น พี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของเดือนรอยับ ถ้าหากว่าเรา นับถอยหลังลงไป ก็เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้ว ประมาณสามเดือน เราก็จะพบกับเดือนอันมีเกียรติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราทุกคน กำลังรอคอยหวังว่า เราจะได้พบกับเดือนอันมีเกียรติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่ง กับวันเวลาที่ยังเหลืออยู่ กับชีวิตของเราที่ดำรงอยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ เราก็มีความหวังเช่นเดียวกัน ส่วนเราจะ อยู่ถึงหรืออยู่ไม่ถึงนั้น ขึ้นอยู่กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น ในเดือนรอยับซึ่งเป็นเดือนที่เจ็ดของปฏิทินอิสลาม เดือนหน้าที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ กำหนดเอาไว้มีอยู่ด้วยกันสิบสองเดือนด้วยกันที่เราทราบกันดี เดือนรอยับ เป็นชื่อชื่อหนึ่งของแม่น้ำสายหนึ่งในสวงสวรรค์ ฉะนั้น เดือนรอยับก็เป็นหนึ่งในเดือนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ได้ห้ามเอาไว้เช่นเดียวกัน ห้ามทำสงครามห้ามการอาธรรมซึ่งกันและกัน ฉะนั้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้กล่าวบอกว่า อินนะอิดดะตัชชูฮูริอินดัลลอฮ์อิสนาอาชะรชะฮร ฟีกิตาบิลลาฮิยะมะคละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุมุนซาลิกะอัดดีนุลกัยยิม ฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุสกุม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้กล่าวบอกว่า แท้จริง เดือนหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้กำหนดเอาไว้ มีอยู่ด้วยกันสิบสองเดือนด้วยกัน อันนี้เราเราทราบกันมาโดยตลอด ฟีกิตาบิลละถูก กำหนดบันทึกไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ ตั้งแต่วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้สร้างชั้นฟ้าต่างๆ แล้วก็พื้นแผ่นดินต่างๆฉะนั้นหลังจากที่อัลลอฮฺได้สร้างฟ้าแผ่นดินแล้วอัลลอฮฺได้กำหนด ปฏิทินอิสลามเพื่อที่จะให้ บรรดามุสลิมทั้งหลายทั่วทุกมุมโลกได้ เรียนรู้ถึงปฏิทินอิสลาม ถึงสิบสองเดือนด้วยกัน มินฮา อัรบะอะตุน ฮุรมุน และในสิบสองเดือนนี้แหละมีอยู่ด้วยกันแค่สี่เดือนที่เป็นเดือนที่ต้องห้าม นั่นก็คือ เดือนซุลกอดะห์ซุลฮิจญะห์และเดือนมุฮัรรอมและก็เดือนรอญับ ซาลิกะอัดดีนุลกัยยิมดังกล่าวนี่แหละเป็นศาสนาอันเที่ยงแท้ ศาสนาอันมั่นคงณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุสกุมพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ อาธรรมต่อตัวของพวกท่าน อย่าได้ละเมิดและฝ่าฝืนในบทบัญญัติของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้ ห้ามเอาไว้ในเดือนที่ต้องห้าม เพราะฉะนั้น สี่เดือนที่ต้องห้าม ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ สามเดือนติดต่อกัน แล้วก็อีกหนึ่งเดือนแยกออกจากกันนั่นก็คือเดือนรอยับนั่นเอง ฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ได้ มาบอกมายืนยันกับคำพูดของอัลลอฮ์ ให้เราได้ได้เรียนรู้ให้เราได้ศึกษาเช่นเดียวกันนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้กล่าวบอกว่า อัสซะนะตุอิสนาอัชรชะฮรอ มินฮาอัรบะอะตุนฮุรมุน ซะลาซะตุนมุตวาลิยาตุซุลกอดะวะซุลฮิจญะวะมุฮัรรัมวะรอยับ มุดารัลลซีบัยนะญะมาดัลอาคิรวะชะบานนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสิบสองเดือน ในบรรดาสิบสองเดือนเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสี่เดือนที่เป็นเดือนที่ต้องห้าม ที่สามเดือนติดต่อกันเลยอยู่ติดต่อกันนั่นก็คือเดือน ซุลกอดะห์วะซุลฮิจญะห์วัลมุฮัรรัม สามเดือนเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแล้วก็เดือนที่หนึ่งของปฏิทินอิสลาม วะรอยับ เดือนรอยับในเดือนนี้ มุดารัลลดีนะบัยนะญะมาดัลอาคิรวะชะบานซึ่งเดือนรอยับเป็นเดือนที่แยกออกมาซึ่งอยู่ระหว่างเดือน ยะมาดัลอาคิรแล้วก็เดือนชะบาน นั่นก็หมายความว่ายะมาดัลอาคิรแล้วก็รอยับชะบานและรอมฎอน นั่นคือเดือนที่ต้องห้ามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้กล่าวไว้และท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ยังได้บอกกับพวกเราได้ได้รู้ถึงสิ่งดังกล่าวเหล่านี้ ฉะนั้น ถามว่าในเดือนรอยับเนี่ยเรามีอะไรเป็นพิเศษไหม ในการปฏิบัติภาคศาสนกิจ เรามีอะไรที่ปฏิบัติ โดยเฉพาะไหมในเดือนรอยับเหมือนกับเดือนอื่นๆที่เราเคยปฏิบัติกันมาในช่วงของเดือนมุฮัรรอม ก็มีในช่วงหนึ่งที่ อิสลามส่งเสริมและก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมเช่นเดียวกันในเรื่องของการถือศีลอด บางคนก็ได้ปฏิบัติกันมาแล้ว และในช่วงของเดือน ชะอ์บาน ก็ดีที่เราได้เคยปฏิบัติมา ว่านบีส่งเสริมในเรื่องของการถือศีลอด บวชให้เยอะในช่วงของเดือนชะอ์บาน ถ้าหากว่า ใครคนนั้นเขามีความสามารถมีความต้องการ ที่ปฏิ ที่จะปฏิบัติ ในแนวทางที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้ และในเดือนรอยับเองเนี่ย กับคนบางกลุ่มบางพวก ก็มีความ เชื่อและมีความศรัทธาในตัวของพวกเขาเหล่านั้น ว่า มีวันพิเศษสำหรับพวกเขา มีวัน ปฏิบัติพิเศษสำหรับพวกเขาใน บาง บางวันบางเวลาที่เขาได้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี สำหรับของเดือนเดือนรอยับนั่นเอง บางคนก็เฉลิมฉลองในค่ำคืนที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนรอยับ เขาคิดว่า วันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนรอยับเป็นวันแห่งการอิสราและมิอราจ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะเป็นการทำอิบาดะห์เฉพาะไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดเฉพาะกิจ ในวันต่างๆหรือว่า ทำการอิบาดะห์ละหมาด ในในวันหนึ่งเป็นการเฉพาะเพื่อที่จะได้รับภาคผลผลบุญอันมากมาย และมีอยู่คนบางกลุ่มเช่นเดียวกันที่ยังคงเชื่อว่า มีการละหมาดอยู่ในค่ำคืนคืนหนึ่ง ในวันศุกร์ของเดือนรอยับเป็นศุกร์แรกของเดือนรอยับ จะทำการละหมาดในช่วงของเวลาหลังละหมาดมักริบไปจนกระทั่งถึงละหมาดอิชา ก็ทำการละหมาด ในช่วงเวลาดังกล่าว นั่นคือความเชื่อความศรัทธาของเขาที่ เขาทำแล้วจะได้รับภาคผลผลบุญซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันไม่มีหลักฐาน มาจากบทบัญญัติของศาสนา ไม่มีหลักฐานแม้กระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอง ได้กระทำเอาไว้ในช่วงของเดือนรอยับ และเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ ไม่ได้ปฏิบัติเอาไว้เช่นเดียวกันเพราะเนื่องมาจากว่านบีไม่ได้ทำแล้วเนี่ยซอฮาบะห์แน่นอนก็พวกเขาเหล่านั้นก็จะไม่ทำ ถ้าว่านบีไม่ทำและซอฮาบะห์ทำ ในบางสิ่งบางอย่างที่นบีให้การยอมรับ และเราก็ยึดถือแล้วก็นำมาปฏิบัติ แต่ในช่วง กิจการเฉพาะพิเศษบวชพิเศษในช่วงของเดือนรอยับนั้นไม่มีหลักฐานปรากฏ ชัดเจน ฉะนั้นเมื่อไม่มีหลักฐานแล้วเราก็จะไม่ปฏิบัติ เราก็ปฏิบัติอยู่อย่างที่เราเคยปฏิบัติมา บางคนถืออดในช่วงของ ของวันพิเศษก็คือวันจันทร์และวันพฤหัส ก็เขาให้ให้เขาถืออดต่อไปเพราะเนื่องมาจากว่าเขาถือต่อเนื่องมา เขาไม่ได้คิดว่าเป็นการเฉพาะพิเศษหรือใครบางคนที่เขาได้ถืออดในช่วงของอายามมุนเบต สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ช่วงกลางเดือนของแต่ละเดือนที่เขาปฏิบัติต่อเนื่องมาทุกเดือน นั่นคือภาคผลผลบุญของเขาที่เขาได้ปฏิบัติเอาไว้ ก็กระทำต่อเนื่องได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้น เชคุลอิสลาม Ibnu- ตัยมียะห์ได้กล่าวบอกว่าการถืออดในเดือนรอยับ เป็นการเฉพาะถือว่าเป็นหะดีษที่ดออีฟเป็นหะดีษที่อ่อนหนำซ้ำยังถึงขั้นเป็นหะดีษเมาดัวเช่นเดียวกันหะดีษเมาดัวก็คือหะดีษที่กุขึ้นมา อุปโลกขึ้นมาว่านี่แหละคือสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้บอกเอาไว้ทั้งๆที่นบีไม่ได้กระทำนบีไม่ได้บอกซอฮาบะห์ก็ไม่ได้ทำอุปโลก หะดีษขึ้นมา เรียกว่าหะดีษเมาดัวเพราะฉะนั้นนี่คือเชคอิสลาม Ibnu- ตัยมียะห์ได้กล่าวไว้ในเดือนรอยับว่าไม่มีหลักฐาน ให้ถือศีลอดใดๆทั้งสิ้นเป็นการเฉพาะพิเศษ และอีกเช่นเดียวกัน อิบนุกอยยิมได้กล่าวบอกว่า หะดีษทุกบทที่กล่าวถึงการถือศีลอด หรือการละหมาดในบางสิ่งบางอย่างในค่ำคืนของเดือนรอยับ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องเท็จ อุปโลกทั้งสิ้น ฉะนั้นใครก็ตามที่จะมาอ้างบอกว่า มีสุนัต มีสุนนะให้ให้ถืออดใน สองวันของเดือนรอยับ ยกตัวอย่างเช่น จากวันนี้เราได้ฟังมาและเขาก็บอกบอกว่าเป็นภาคผลผลบุญมากมายเหลือเกินสองวันนี้ ฉะนั้น เราก็ต้องบอกว่า ขอหลักฐานว่า สิ่งใดที่ท่านกล่าวเนี่ยมาจากที่ใด นั่นคือตัวบทหลักฐานมายืนยันว่ามันเป็นเรื่องของศาสนา จากวันนี้ เขาบอกว่ากอลัลลอฮ์ วะกอละรอซูลอัลลอฮ์บอกเอาไว้อัลลอฮ์ใช้เอาไว้และท่านรอซูลลอฮ์ก็ยังได้บอกเอาไว้ว่าเดือนรอยับเป็นเดือนพิเศษ ทำแล้วได้บุญทำแล้วมีภาคผลผลบุญอันมหาศาลขอหลักฐานเพื่อที่จะมายืนยันว่า สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ฉะนั้น ต่อมา ฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีได้กล่าวบอกว่าไม่มีการถือศีลอด ในเดือนรอยับ และไม่มีการละหมาดในเดือนรอยับ ละหมาดคือละหมาดเป็นการเฉพาะพิเศษ ส่วนละหมาดห้าเวลานั้นเราทำปกติอยู่แล้วละหมาดตะฮัจญุดละหมาดสุนัตต่างๆละหมาดอิสติคาเราะห์ละหมาดอื่นๆที่เราปฏิบัติมาแล้วก็เราก็ยังคงกระทำได้เช่นเดียวกัน ไม่ได้เป็นการเฉพาะพิเศษในวันพิเศษของเดือนรอยับ และไม่มีรายงานหะดีษซอฮีฮ์แม้แต่บทเดียวนี่คือคำพูดของฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานี ได้ยืนยันเอาไว้ว่าไม่มีหะดีษที่ถูกต้องแม้แต่บทเดียวมายืนยันและสนับสนุนให้ ปฏิบัติการเฉพาะพิเศษในช่วงของเดือนรอยับ และก็อีกท่านหนึ่งก็คือเชคอุซัยมีน ได้กล่าวบอกว่าการถือศีลอดใน ในเดือนในวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนรอยับและการละหมาดในค่ำคืนที่ยี่สิบเจ็ด เป็นเรื่องของบิดอะห์ และทุกบิดอะห์นั้นหลงผิด นี่คือบรรดาเชคทั้งหลายที่อยู่ในในแนวหน้าของอิสลามที่เรารู้จักกันดีในหมู่ของพวกเขา ฉะนั้น เขามากล่าวมาบอกแล้วมายืนยันแล้วว่าไม่มีการกระทำใดๆเป็นการเฉพาะพิเศษใดๆทั้งสิ้น จากวันนี้ ซอฮาบะห์ได้ ได้บอกเอาไว้หรือได้กระทำเอาไว้ มันก็เป็นเรื่องที่ สวนทางกับสิ่งที่นบีได้บอกฉะนั้น เราก็ต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่นบีบอกและซอฮาบะห์บอก ถ้าหากว่าวันนี้ เราเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่ ยืนหยัดอยู่ในหลักการของเราเราเป็นคนหนึ่งที่ปฏิบัติสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาโดยตลอดแล้วเนี่ย นั่นคือผลกำไรที่เราสะสมเอาไว้ ถ้าวันนี้เราปฏิบัติในเรื่องที่มันไม่มีตัวบทหลักฐานยืนยันชัดเจน เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ทำอุตริกรรมขึ้นมาใหม่โดยที่มันไม่มีในศาสนา กุลลุบิดอะตินดอลาละวะกุลลุดะลาละตินฟินนาร์ ทุกๆกิจการที่ขึ้นมาใหม่นั้นน่ะหลงผิด และทุกการหลงผิดนั้น จะนำไปสู่ไฟนรกนั่นเอง ถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่ห่างไกลต่อเรื่องของอุตริกรรมทั้งสิ้น อัลฮัมดุลิลละห์เราเป็นคนหนึ่งที่โชคดีแล้วที่เราปฏิบัติโดยดีมาตลอดในแนวทางและแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราปฏิบัติ มาโดยตลอดแล้วและเราก็ยังคงปฏิบัติอย่างต่อเนื่องไปจนกระทั่งวาระสุดท้ายของเรา เราก็คงจะยึดมั่นอยู่ในหลักการของอัลเลาะห์ ไปจนวาระสุดท้ายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ในเดือนรอยับ เราปฏิบัติอามานปกติ ใครที่ทำซอดาเกาะห์ก็ทำได้ ในช่วงของเดือนรอยับเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเดือนสี่เดือนที่อัลเลาะห์ห้ามห้ามทำสงคราม ห้ามเข่นฆ่ามุสลิมหรือคนอื่นๆที่ไม่ใช่มุสลิมห้ามรุกรานห้ามอาธรรม สี่เดือนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้กล่าวเอาไว้ ในบางคนบางกลุ่มก็คิดว่าเป็นเดือนที่ต้องห้าม ในกิจการในเรื่องของศาสนาเช่นเดียวกันห้ามการแต่งงาน ยกตัวอย่างเช่น ห้ามบางสิ่งบางอย่าง ห้ามการนิกะห์ในช่วงของเดือนมุฮัรรอม หรือกระทำอื่นๆอีกมากมายคิดว่าเป็นเดือนที่ต้องห้ามแต่ในความเป็นจริงแล้วในเรื่องราวของศาสนา เราทำได้ปกติ เราจะนิกะห์เราจะจัดการแต่งงานในช่วงของสี่เดือนนี้ไม่ได้เป็นที่ต้องห้าม เราจะทำงานเลี้ยงอาหารเฉลิมฉลองไม่ได้เป็นที่ต้องห้าม เพราะฉะนั้น ห้ามการอาธรรมห้ามการรุกรานห้ามการ ทำสงครามกันเกิดขึ้นในช่วงของสี่เดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้กล่าวเอาไว้ ฉะนั้น เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากเดือนรอยับแล้วก็จะเข้าสู่ของเดือนชะบาน หลังจากชะบานแล้วนั่นก็คือเดือน ที่เราหวังและเราก็รอคอยว่า เราจะได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ที่จะกอบโกยคุณงามความดีเอาไว้ให้มากที่สุด รอมฎอนที่ผ่านมาแล้วเรายังปัดเรายังปฏิบัติยังไม่ดีพอ แต่เดือนรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงเรานี้ เราก็หวังว่าเราจะได้พบ กับเดือนรอมฎอนในช่วงนั้น และช่วงสุดท้ายของเราที่เราอยู่ณตอนนี้แล้วเนี่ยในช่วงของเดือนรอยับเนี่ย เราก็ต้องวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ ให้เราได้อยู่ถึง เดือนเดือน ชะอ์บานแล้วก็เดือนรอมฎอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราขอดุอาบทนี้ อัลลอฮุมมะบาริกลานา ฟีรอญับ วะชะอ์บานวะบัลลิกนารอมฎอน โอ้อัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ทรงให้ความจำเริญกับพวกเราด้วย ในเดือนรอยับก็คือในเดือนเนี้ยในเดือนรอยับให้เราให้ความจำเริญให้มีริสกีมากมายให้เราได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ในช่วงของเดือนรอยับด้วยความจำเริญนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเราด้วย วะชะบานและก็ขออัลลอฮ์ให้ความจำเริญกับพวกเราด้วยหลังจากเดือนรอยับก็คือเดือนชะบาน ให้เราได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ในช่วงของเดือนชะบานและให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเรามีความจำเริญสิริมงคล ในคุณงามความดีนะที่อัลลอฮ์ให้กับพวกเราด้วย วะบัลลิกนารอมฎอนโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงให้เราอยู่ถึงเดือนรอมฎอนด้วยเถิด ขออัลลอฮ์ได้โปรดให้พวกเราอยู่ถึงเดือนรอมฎอนด้วยเถิดเพราะอันเนื่องมาจากว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงหรือไม่ถึงเท่านั้นเอง กับใครบางคนไม่มีใครรู้ได้นอกจากดุอาเท่านั้นเองที่เราหวัง ที่เราคิดว่า เราอาจจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งจะได้พบกับเดือนรอมฎอน และเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่เป็นบ่าวที่จงรักภักดีในช่วงของเดือนรอมฎอน และเราก็จะคงปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างเต็มที่เต็มกำลังของเราในช่วงของเดือนรอมฎอนนั่นคือ ความหวังของเราที่เรา หวังและก็วิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเราจะได้ เป็นคนดีของเราเพื่อเราจะได้กอบโกยคุณงามความดีของเราให้ได้มากที่สุดในช่วงนั้น ในช่วงที่โอกาสทองของเราได้มาถึงเราแล้วในช่วงที่เราได้พบกับเดือนรอมฎอนและในช่วงก่อนที่รอมฎอนจะถึงเนี่ยเราก็ต้อง วิงวอนขอต่ออัลเลาะห์เช่นเดียวกันด้วยกับบทดุอาที่ผมได้กล่าวมาแล้ว ขอทุกวันขอเป็นประจำเพื่อเราจะได้ บอกกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่า โอ้อัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้อยู่ถึงเดือนรอมฎอนด้วยเถิด เราจะได้เป็น คนที่ดีของอัลลอฮ์และเราจะได้เป็นคนที่ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ให้กับตัวของพวกเราเพราะฉะนั้น ในช่วงของเดือนรอยับชะบานและรอมฎอนในช่วงนี้เราก็ยังคงปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ของเราอยู่อย่างสม่ำเสมอในช่วงวันเวลาของเราที่มันได้ผ่านพ้นมาแล้ว ในช่วง ในช่วงหนึ่งและก็ในช่วงที่กำลังจะมาถึงในในข้างหน้าของเรานี้ เราก็หวังว่าเป็นวันที่ดีให้กับพวกเราเป็นช่วงเวลาที่ดีให้กับพวกเราเพื่อเราจะได้ต่อยอดไปจนกระทั่งถึงวันอาคิเราะห์นู้นวันที่เรากลับไปหาอัลเลาะห์ด้วยกับความภาคภูมิใจ วันที่เรากลับไปหาอัลเลาะห์ด้วยกับผลงานดีๆมากมายเกิดขึ้นแก่ตัวเราและเราจะเป็นคนหนึ่งที่โชคดีได้รับผลกำไรอย่างมหาศาลในวันนั้นวันที่เราได้เห็นผลงานของเราดีๆณที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลซัมวัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรอฮีม